สำหรับใครนะคะอยากจะได้ตัวเลขนะคะที่เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะแล้วก็มีเงาวิบวับนะคะเหมือนกระดาษฟอยล์นะคะในเทศกาลวันตรุษจีนนะคะคลิปนี้นะคะโอจะมาสอนนะคะในการออกแบบนะคะใน Canva ง่ายๆเลยนะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะเลือกหน้าเปล่ามาก่อนนะอันนึงเลยเนาะแล้วก็มาที่องค์ประกอบค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลือกคำว่ากรอบ แล้วก็คลิกดูทั้งหมด แล้วก็พิมพ์คำว่า number เลยค่ะอ่ะทีนี้เราก็เลือกตัวเลขนะคะที่เราชอบเข้ามาใส่ได้เลยนะคะ อ่ะเราก็เลือกนะคะมาทีละอัน สองพันยี่สิบสาม นะคะอ่ะก็ เอามาใส่ให้ครบเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คลิกออกไปนะคะ แล้วก็มาที่องค์ประกอบเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า go foil นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกภาพถ่ายค่ะอ่าเราก็จะเจอนะคะ อันนี้อันแรกเลยนะ ก็เลือกเลยนะคะ โอเลือกเป็นอันนี้นะคะ มันสามารถขยับตำแหน่งได้นะคะ เราจะซ้ายขวาหน้าหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่าถ้าเราไม่ไม่อยาก ขยับมันมากนะคะ เราก็ลากให้ Canva นะคะ มันจัดตำแหน่งให้เลยก็ได้ค่ะ แบบนี้ จนครบนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขนะคะ ที่เป็นสีทองทองแบบนี้นะคะ เอาไปใช้แต่งภาพในเทศกาลวันตรุษจีนนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็จะมีความแบบอ่ารับทรัพย์รับเงินรับทองนะ เฮงๆปังๆในวันตรุษจีนนะคะ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นไอเดียให้ทุกคนนะคะ มีไอเดียในการแต่งภาพใน Canva เพิ่มมากขึ้นนะคะ